มาส่ง ที่ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ดีใจ พอยิ้มงงพอหัวหน้าวงนำเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลางก่อนลำ บ่คิดว่าพ่อสิแน่ใจเล็กน้อยตาดำๆเรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเรื่องนี้
ยังยังขอกำนันแก่เข้ามาเร็ว เดี๋ยวค่อยออกไปซื้อ เดี๋ยวค่อยออกไปซื้อ
เอฟซี นำเขา อยากลงต่ำลงมา ให้ใจเสียลานตา ผู้หอบฝัน มาลัง หัน บ่โสดบ่อนุญาตให้จีบค่ะอาจารย์
เอ่ออุ๋งอิ๋งครับ
ค่ะ
ไปยืนยืนยืนมองทึ่งๆให้แนวมองที่อุ๋งอิ๋งห้องเพลง อ๋อลงข้างไหน
มองใดค่ะ
อ๋อมองยืนประจำมองมองมองข้างหน้าครับมองข้างหน้า ข้างหน้าข้างหน้ามองยืนห้องเพลงประจำใช่ตรงที่อุ๋งอิ๋งยืนเออเขาจะทำไฟ
อ๋อตรงนี้เหรอ วันนี้เหรอคะ
โอเคแล้วก็ข้างบน ข้างบนตรง ข้างบนตรงตรงตรงชั้นบนนะครับ มองเพลงที่สองอ่ะนะที่อุ๋งอิ๋งห้องเพลงที่สองอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
เออ
อันต้องบอกให้มันชัดเจนแน่เด้อ อัน
เออโอเคมองหันละเออมองหันละ
หลางง วันนี้แม่นบ่คะ
ใช่
โอเคค่ะ
โอเค
เออ
โอเคครับขอบคุณครับ
เซตไฟเซตไฟ
คือว่าตามพี่สเตฟาวมาเลยค่ะ
เอาเพลงบ่อนุญาตให้จีบเพลงต่อไป อ้ายบ่โสด
อ๋อมื้อนี้ลาจำได้แล้วว่า
<laughs>
ทีมทีมงานเฮา คือ เกิดมุ่งหลังคาให้ได้เลย ทีมงานถ้าอาบน้ำเสร็จแล้วมุงหลังคาให้ด้วย
เดี๋ยวได้ออกไป
ไม่ไม่ต้องหยุด
ฮะ
แบ่งแบ่งเขาเพิ่นสิมุงหลังคาเอาโอเวอร์เฮดลงอีกก็ได้ เดี๋ยวเพิ่นมุงหลังคาแล้วเมื่อคืนมันหลังคาชนโอเวอร์เฮด
คันอายบ่โสดน้องบ่อนุญาตให้จีบก็แบบว่ายังบ่รีบมีผัวปานใดดอกเด้อหากลอยเมียมาเอาเงินทองเป็นข้อเสนอก็พอมาเบิดแล้วเธอผู้บ่าวเมียเบอคือจังบักอายเป็นผัวเพิ่นแล้วเบิดดีเป็นผัวไผ ยันให้น้ำมาทีเอาหัวแขวน้องไปอ้อยไฟ พันป่าเมียมา ย้อนน้องเป็นสาเหตุหัวใจน้องคงบาปแพ้อายที่ต้องกลายเป็นตัวปัญหา มันบ่ดีดอกน้องบอกด้วยความห่วงใยคงบ่มีภัยฮักอายสักนี้กับลูกอายแล้ว ก็แบบว่ายังบ่รีบจนต้องแย่งผัวผู้ใด ที่ขานฟังคนซาเสียหน้าบ่พอยังต้องเสียใจ บทเรียนจากสมผู้ชายเคยเจ็บเจียนตายมาแล้วเลยจำ มันบ่ดีดอกน้องบอกด้วยความห่วงใยคงบ่มีภัยฮักอายสักนี้กับลูกอายแล้ว ผู้โตอยู่ดอกบ่ต้องทักมามันบ่แม่นแนวบ่โสดก็เบิดสิทธิ์แล้วมายืนต่อแถวน้องก็บ่ เอา พันอายว่าโสดน้องบ่อนุญาตให้จีบก็แบบว่ายังบ่รีบจะต้องแย่งผัวผู้ใด ที่ขาดฟังคนซาเสียหน้าบ่พอยังต้องเสียใจ บทเรียนจากสมผู้ใจเคยเจ็บเจียนตายมาแล้วเลยจำ บทเรียนที่อยู่ในใจเคยเจ็บเจียนตาย มาแล้วเลยจ้า ขอบคุณค่ะขอบคุณอาจารย์
อ่าเรียบร้อยนะครับ
เอา
ผ่านไปครับ
แม่ก็มาแปลกแต่วันนี้เอา
<laughs> ผ่านไปครับสำหรับช่วงซาวเซ็กของกีฬานะครับ
โอ้ดัง สิไปใส่ไปสิไปใส่ เอารายการแมวล่าแหม่
<laughs>
เอาทีมงาน
เป็นหน้าที่พอแล้วต่อไป
เออ
แล้วเธอสิไปใส่
ไปขายเสือก่อนค่ะ
<laughs> ไปขายเสือก็ครับ
เหมาให้เล่าในพี่น้องบัดที่นี่ขาดรายการแมวล่าได้บัดที่เดียวสิลงไปขายเสียปะนะวะ เอาทีมงานเอาแต่ละตอนนี้เป็นรายการแมวล่าพาเพลิน
เอกเอก ผมมาลงทางเก่าเลย
มาเด้อพระเอกไปประเทศนี่
อ๋อลงได้อยู่
แมวล่าพระสังกัดใส่สิบเพลงหลวดผู้เดียวด้านหน้าด้านนอกนะครับมีเสื้อของน้องอุ๋งอิ๋งและเสื้อไคอ้อด้วยนะครับวันนี้มีจำหน่ายให้กับพี่กำลังเพราะช่วงนี้เป็นช่วงท้ายปลายฤดูกาลเออแล้วจากมือนี้แล้ว
นะครับเดี๋ยวอีลาจะไปขายเสือ
แกสิเดกลับขึ้นสู่อีสานบ้านเฮาเออเพราะว่ามาบอกข่าวพี่น้องชาวทางลาดกระบังพี่น้องทางฉลองกรุงเนาะถือว่าเป็นเวทีนี้พี่น้องเก็บภาพถ่ายภาพไว้นะครับเพราะ
ห่าว ห่าว ห่าวดีขนาดน้องมือนี่
เออพ่อยุทธครับ
ว่า
ขออนุญาตเคลียร์คนข้างในหน่อยครับ
อ๋อยังยังไม่ได้เคลียร์บอกอ่ะขออนุญาตนะครับเคลียร์คนข้างในก่อนนะจ๊ะนะครับจะได้จำหน่ายขายบัตรขายตั๋วไปด้วยแล้วก็ทีมงานฝากไว้ด้วยเอาเอาเอาขณะที่รายการแมวล่าพาเพื่อนเฮาขึ้นเต้นไปสักพันเฮา ทำมุ่งแล้วแล้วก็คือครับมัน พอแห้งกับผ้าพี่น้องมวนตากฝนไปเลยมันนี่
แล้วอีลาจะออกไปขายเสืออยู่ครับ
เออเพราะว่าเป็นส่งท้ายท้ายฤดูกาลแล้วถ้ามันเกิดขึ้นมากลางค่ำกลางคืนมันสิยากหาเฮาเวลาพักผ่อนอ้าวพอแหลมขึ้นมาแม่ เฮ็ดนี่ยังอยู่บ่ที่นี่
เดี๋ยวอีลาจะออกไปขายเสือครับพี่น้อง
เพราะฉะนั้นขอสิลองเพลงหายี่สิบเพลงรวดผู้เดียวได้นี่
เดี๋ยวพ่อกันที่มองขายเสือครับพี่น้อง
ขออนุญาตเคลียร์ด้านด้านในก่อนนะครับเมื่อสักครู่เป็นการทดสอบระบบเสียงอยู่นะครับ
เอ่อ
ที